นี่พศ
ยังไงพศ
ค่ะค่
พี่สาว
เอ
ะ
อ
เคยคิดไหมว่าถ้าเราอายุสัก60เนี่ยเราจะแบบเป็นยังไงกัน
อ่า
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอ้ยตอบดี
ใช่ไหม เออเป็นอย่างนี้
ตอบดี
หรือว่าเราจะเด็กกว่านี้อีก
เป็นอย่างนี้
เอ้ยไม่แน่
แล้วยังไงอยู่ๆแม่ชมก็มาถามเรื่องอายุเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
ก็นี่คือแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะปีหน้าจะ60แล้ว
เหรอ
แต่นางยังดูแลตัวเองดีมากสวยเสีย
อ่า อ่า
ไปเจอนางเลยมะ
อย่าบอกนะว่า2,000 ปี
2,000 ปีค่ะแม่ต่ายเพ็ญพักค่ะ
นี่ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อืม
คุณจะเล่าเลยพี่ต่ายก็จะไม่สวยเสียเปี้ยปังอย่างนี้ได้ยังไงเพราะว่าคุณคะแบบ professional เลยนะคะอดีตนางงามตุ๊กตาทองคุณดู หมายเลข13
ใช่เหรอแม่
ใช่ไหม
นางสาวดูคุณดู นางสาวเพ็ญพักสิริกุล
<laughs> ดูหน้าอิ่มมากตอนนั้นเด็กมาก
คุณต้องดูว่าคุณเพ็ญพักถ่ายรูปกับใครนี่
นี่ Miss Universe
นี่
โดยปกติเนี่ยทุกปีเนี่ยเขาก็จะมีนางสาวไทยใช่ไหมลูก
ค่ะ
แต่ปีนั้นเหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง
ค่ะ
นางสาวไทยเขาไม่ได้ประกวดแต่
ค่ะ
ของสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยเขาก็เลย
ค่ะ
จัด อันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะค้นหานักแสดงหน้าใหม่ใช่
ก็คือตอนนั้นน่ะแม่ยังไม่ได้เล่นหนัง
ยังอันนั้นเด็กมาก
แล้วนี่อายุเท่าไหร่คะ
15
15
แล้วทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจไปประกวดคะ
15 ย่าง16 คือคุณแม่รู้จักกับโรงเรียนเสริมสวยเกษสยาม
อ๋อ
ก็เหมือนทางนู้นเขาบอกเนี่ยพี่เอาลูกสาวมาประกวดซีนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วโดยปกติอ่ะของพวกเรียนเสริมสวยทั่วไปอ่ะเขาจะมีนางงามเขาจะต้องประกวดนางงามกันอยู่แล้ว
ค่ะ เขาดีในสังกัดของเขา
ใช่คุณแม่ก็เอาเรามาประกวดโดยที่
อ๋อ
เราเนี่ยถามว่าชอบไหมหรืออะไรเราไม่รู้เรื่อง
เออ เออ
แต่แม่บอกให้ประกวดเราก็ประกวด
ก็ไป
ถือว่าพี่ต่ายก็อยู่ในแวดวงความสวยความงามอย่างเงี้ยเนาะ
เออแม่แต่ว่า
ใช่
เพราะคุณแม่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยก็แปลว่าพี่ต่ายน่าจะได้เคล็ดลับความงามมาเยอะเลย
จริงๆแล้วตอนเราเป็นเด็กๆอ่ะ เราไม่ได้ชอบหรอก
อืมอืม
ต้องขัดตัวต้อง ทาครีมก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่คุณแม่เราอยู่ตรงเนี้ย
อ่าอ่า ค่ะ
คือเหมือนมันโดนทุกวันอ่ะลูก
อ่
ค่ะ
ทาครีมอาบน้ำยังทาครีม
า อ๋อ
ขัดผิวเนี่ยผิวไม่สวยขัดเราก็ทำ
อ่าอ่า
แต่จริงๆถามตอนเด็กเราไม่ได้ชอบเลยแต่มันซึมซับไปด้วยอัตโนมัติ
อ่า
เพื่อความสวยนะคะแม่ต่ายเนี่ยเป๊ะมากให้ความสำคัญแม้กระทั่งการเลือกปลอกหมอนนะแม่
อ่ะถูก
เดี๋ยวหน้ายับอย่างเงี้ยเหรอ
เวลานอนเนี่ยห้ามนอนหมอนที่เป็นผ้าแบบหยาบๆนะ
อ่าอ่า
เพราะว่าเจ้านี่ก็ถามว่าคืออะไรแม่ไม่งั้นตื่นเช้ามันหน้าเรายับนะลูก
อ๋อ
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองไปหา ผ้าที่มันเป็นลื่นๆเป็นผ้าอย่างเช่นผ้าซาติน
ผ้าสติน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยลองมาทำปลอกหมอนแล้วคุณลองนอน
เออ
คุณนอนกลิ้งไปกลิ้งมาท่าไหนก็ได้ตื่นเช้ามาหน้าคุณจะไม่ยับ
เออ เออจริง
แล้วเราก็บอกเฮ้ยจริงเหรอ เอาวะลอง
เออ
ก็ไปซื้อปลอกหมอนซาตินมาเลย
เออเออ
ก็นอนตื่นเช้ามาจริงพี่แอมหน้าไม่ยับเลย
เฮ้ย นอกจากเรื่องความสวยที่พี่ต่ายเป๊ะปังแล้วเรื่องงานบ้านอันนี้เราก็เคยได้ยินมาว่าอะอย่างเช่นห้องน้ำเนี่ยนอกจากความสะอาดอะเข้าใจแต่ห้องน้ำเนี่ยห้ามเปียก
โอเคเราอาบน้ำเสร็จอ่ะมันเปียกอยู่แล้วนะแต่ก่อนจะออก
เปียก มันต้องเช็ดนะ
จาก ก็หันไป เช็ดสักหน่อย
เช็ดเองด้วยเลยนะเออ
เช็ดเอาผ้าเปียกเช็ดก่อนผ้านี้รูปน้ำผ้าแห้งอีกผืนนึงต้องใช้ผ้าสองผืนไง
เออเออ เออเออ ฮ่าฮ่า
เช็ดโอเคสบายใจ
สบายใจละ
แต่หลังจากที่เราเช็ดเสร็จก็เหงื่อก็ไม่นิดๆนะตามต้นคอแต่ก็โอเคอ่ะหันไปดูว่าห้องน้ำมันสะอาดแล้วห้องน้ำแห้งแล้ว
เออเออเออ
หนูก็รักความสะอาดแม่หนูอะไม่ให้ห้องน้ำเปียกเลย
เป็นจิต
โดย
ไม่เปิดน้ำเลย
แล้วทำไง
ก็ง่ายสุดไม่ต้องเริ่มอาบเลย
ง่าย สะอาด
คุณทำไงเช็ดตัวเอา
ซักแห้ง
ได้
ล้างหน้าอย่างเดียวเสร็จอย่างเงี้ยเหรอลูกโถ
ระดับเราทำไมทำงั้นน่ะ เออช่วงโควิดที่ผ่านมามีการทำอาหารออนไลน์เกิดขึ้นด้วยนี่เห็นไหมทุกคนได้มีการใช้ความสามารถของตนเอง
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ถ่ายละครนะพี่แม่ผู้จัดการของพี่ก็บอกว่านี้
อ่า เออ
ทำน้ำเงี้ยวขาย
โอ้โห
ปรากฏว่าเฮ้ย มีคนสั่ง
เออ
เอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นสนุกดี
เออ เออ
ตอนแรกก็ประมาณแบบว่าวันแรกเนี่ยน่าจะประมาณสัก30ชุด
เออ
อาทิตย์ที่2
เออ
อุ้ยเริ่มเยอะ
ยังไงคะ
จะเป็นร้อยละ
อ่า
บอกผู้จัดการว่าน้องมีมันมีไม่ไหว <laughs> มันเยอะไปอ่ะเพราะทุกอย่างเราต้องเตรียมเองหมดเลย
ทำเองเออ
กระเทียมก็ต้องเจียวเองอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันทุกขั้นตอนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมเออ
ก็คือไม่พรีก็ไม่ได้กินอ่ะ
เออ
ถูกไม่ได้หยิงนะคะ
คือ
ไม่ได้หยิงแต่ทำได้
กำลังน้อยจริงๆมีอยู่เท่านี้น้อย
จริง
มาที่เรื่องกางเกงยีนกันบ้างทุกคนรู้ว่าแม่ต่ายเนี่ยรักกางเกงยีนมากถึงขนาดสั่งเสียไว้เลย
ค่ะ อ่า ฮะ สั่งเสีย
สั่งเสียไว้ว่ายังไง
ก็จะบอกเพื่อนที่สนิทว่า สมมติถ้าฉันตายไปนะ
อืมอืม
กางเกงฉันเนี่ย
อืม
ห้ามใครเอาไปนะ
ฮะ
ต้องเอาไปขาย
เอ้า
เอาขายแล้วเอาเงินเนี่ย ให้กับมูลนิธิใดมูลนิธิหนึ่งก็ได้
อ๋อ
ไม่งั้นฉันจะตามมาหลอกแก
ว้ายแล้วคนที่ซื้อไปเขาโอเคใช่ไหมคะถ้าเขาจะซื้อไป
อันนี้เขาต้องโอเคแล้วล่ะเพราะเราบอกไปแล้วว่าเราขายเราไม่ได้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง
เออ บอกไปแล้ว อ่า เอ
ไม่ได้งกนะลูกแต่ห่วงนิดนึง
อ อ่า ได้ข่าวว่า300-400 ตัว
300-400
อยู่ยังไงคะอยู่กันยังไงเขาอยู่แบบพับหรืออยู่แบบตั้งหรืออยู่แบบยังไง
ประมาณ เมื่อก่อนก็จะ พับไว้ให้เห็นเลยว่าเรามีทรงไหนแบบไหนแต่ตอนหลังนี้มันเยอะเกิน
ค่ะ ค่ะ ครับ
แล้วเลิกซื้อยังคะ
ยัง
ก็
อ๋อ
เอาก็ยัง
เรื่อยๆก็เรื่อย
<laughs> ก็ยังซื้ออยู่ก็ยังซื้ออยู่
400ตัวก็ยังซื้ออยู่
ๆก็ยัง
ส่วนเรื่องความพร้อมค่ะก็ต้องยกให้แม่ต่ายเหมือนกันค่ะเวลาออกกองทีนะคะบอกเลยว่าของเยอะไม่แพ้กระเป๋าเบลล่าค่ะ
โอ้โหอันนี้คือของจริงซะยิ่งกว่าจริง คือมาเป็นแบบกระเป๋าอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวนะ ที่นอนยังเป็นยีนอันนี้คือเข้าใจเลยว่าชอบจริงๆหรอคะมีโต๊ะด้วยเหรอ
มันเป็นความบังเอิญ
แต่ปกติเราจะ
คะ
ก็อันนี้เราเอาไว้วางไงพี่แม่สมมติว่าอ่ะนั่งใช่ไหม
มีโต๊ะด้วยไหม
เออเข้าใจนะ
มีเขายื่นไปเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กินข้าว
เอาบทวางเอาวาง
วางน้ำเนิมของ
กินคงกินข้าวก็ได
น้ำ option ของเราอะไรอย่างเงี้
้
option
ยอันนี้ก็เป็น
หมวยรู้เลยอะอยาก
พัดลม
อุ้ยแม่
เฮ้ย
พัดล
แม่พก
ม
นี่อะไรอะ
พัดลมเหรอ
คือคนอื่นเขาก็พกพัดลมนะแต่ตัวแค่เนี้ย
พัดลม ไม่
อันนี้ช่วยไล่ยุงหรือเปล่าคะ
มันเบานะ ด้วยไงพี่แม่เห็นไหมมันเบา
ใช่ไหม
อ๋อแต่ไซส์นี้
เฮ้ย
มันเบาอ่ะเราไม่ได้โฆษณาให้เขา
คือเผื่อแผ่ทุกคนเลย
อืมตายละ
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีสายปลั๊กไฟของเราไปเ
ใครเล่นละคร
มีปลั๊กไฟ
อง
ปลั๊กไฟด้วย
เราก็จะไปขอยืมแบบว่าช่างไฟเฮ้ยต่อไฟหน่อย
อ๋อมีปลั๊กรางของตัวเอง
เห็นไหมฮะ เราอยากจะนอนเสื่อนั่ง
แผงเลย
เฮ้ยเสื้
เสื่อเราก็มีเสื่ออย่างเงี้ย
อ
อ๋อ
แม่เห็นไหมเราก็ต้องเตรียมพร้อมนี้
เห็นขนาดนี้เราโอ้โหกันแล้วใช่ไหมคะ
เออ
บอกว่าพี่ต่ายเนี่ยไปต่างจังหวัดพกอะไรไปด้วยด้วยไหม
อะไร
หม้อหุงข้าวู
ถ กเพราะเรากินข้าวกล้องไง
เอาไปทำไมอ่ะก็กองคง
อ๋อเรากินข้าวกล้อง
เราก็ไม่อยากไปยุ่ง
อ๋
อ๋อก็หุงแย
กับกองเพราะบางกองเขา
คือบางทีถ้า
อ
ก
อาจจะมีให้
มันแบบว่าข้ามวันอย่างงี้ใช่ไหมแม่แม่ต้องทานหุงใหม่ๆ
ถูก ถูก
โอเค
อืมก็เอาไปเองหุง
เรื่องไม่เยอะนะ
อืม
เอง
เราเรื่องไม่เยอะนะลูกแต่เราสามารถดูแลตัวเองถูกต้องถูกต้อง
<laughs> ไง เราไม่เป็นภาระใครเราไม่เป็นภาระใคร
เตรียมพร้อมไป
เราสามารถดูแลตัว
โอเค
เอง
เองอันนี้ก็จะเป็น setting กาแฟของตัวเอง
เฮ้ยชอบมาดูแล้ว
เดี๋ยวก่อนแม่มีเครื่องทำกาแฟด้วยเหรอ
ชอบขออนุญาต
มีจริงๆมีด้วยแต่อันนี้เอาแค่ใส่ตรงนี้ก็พอบางทีก็จะใส่น้ำร้อนขอน้ำร้อน
เดี๋ยว แล้วก็มีกาแฟของตนเองอ่ะ
มีกาแฟตัวเองแล้วมีแก้วของ
กาแฟกองมัน
เดี๋ยวนะแล้ว
ตัวเอง
ไม่อร่อยใช่ไหม
แก้วอ่ะต้องเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจเลยเพราะแก้วอื่นจะกินไม่อร่อย เอาจริงอ่ะกาแฟมันต้องแบบ
ต้องขอบทองนะแม่นะ
นิดนึงนิดนึง
อืม
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะกางเกงโกแพนเดี๋ยวนะอันนี้คือเราพกไปด้วยเหรอ
พกไปด้วย
พกไปทำไมอ่ะ
เอาอย่างนี้
คะ
พี่แม่เวลาเราต้องไปถ่ายต่างจังหวัดนะลูก
ยังไงคะ
อืม
ค่ะค่ะอันนี้
แล้วบางช่วงเนี่ยต้องเล่น
Amazing เลย วาง
ละครแบบไทยๆ
ค่ะ
อืม
พีเรียดใส่
อ๋อจงกระเบน
ถูกต้อง
อุ้ยแล้วเย็บ
แล้ว
บางทีต้องแกะเย็บ
สด
ถูกมันลำบากกับการที่เราจะไปเข้าห้องน้ำทีเราก็ต้องเรียก
สด
อืม
ให้แบบว่าตัวเล็ก
เรียกนางเล็กๆอืม
ถูกมาช่วยแม่หน่อย
อืม
ก็เกรงใจเขา
อืม
อ๋อ
เราก็ค้นพบ
เออ
เราไปค้นพบมาว่า
เออ
เขามีกางเกงซึมซับแบบนี้ช่วยเราได้
เออ
อืม
เออ
ดิฉันก็ลองซื้อมา
เออ
ใช้พี่ซื้อไปให้แม่ใช้
อ๋อตอนแรกคุณแม่ก่อน
ก่อน ใช่ซื้อไปให้แม่ใช้ก่อนแล้ว
ค่ะ
แม่เนี่ยชอบไปปฏิบัติธรรมไง
ค่ะค่ะ
แล้ว นางเคยล้ม
อ๋อ
เราก็เอ๊ะเราไปเจอเนี่ย
อืม
Certainty ปุ๊บเราก็เฮ้ยเขาว่าของเขาดีเราก็อ่าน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 จนเลยอ่ะลองซื้อมาให้แม่อยากให้แม่สบาย
อ่า อ่า
ไม่ต้องลุกเข้าห้องน้ำตอนคืน
อืม
อ่าเข้าใ
เดินไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
จ
ก็ลองให้นางใส่
อ่า
แล้วนางก็ชอบ
อืม
อ่า
ปรากฏว่าช่วยนางได้ไง
อ่าอ่า
หลังจากที่เราเอาแม่ให้แม่ใช้ใช่ป่ะ
อ่า
พี่ก็พกของพี่ไปเองด้วย
อ๋อคืออันนี้คืออันใหญ่แต่ว่า
อืม
ถูกอันนี้จะไว้ในรถ
จริงๆแล้วอ๋อ
อ่
อ๋อ
อันนี้จะอยู่
า
อืม
ในตะกร้านี้
อันนี้ฝ่าย support
ถูกต้องอันนี้ support
อ๋อ
อืม
เราเนี่ย
อ๋อแล้วก็
ไหนขอดูได้ไหมคะ
เขาก็จะเป็นได้
อันนี้สต็อก
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้สต็อก
ก็คืออย่างนี้ไว้เลย
มันก็จะเป็นชิ้นแค่นี้
อ๋อ
มัน
อืม
เหมือนกางเกงในตัวหนึ่งแล้วก็
อืม
กระชับข้าง
มันก็คือไม่แบบไหลเลอะอะไรต่างๆนั้นอ๋อเหรอ
ๆไม่กระชับ เป๊ะแล้วเราก็จะสบายอย่างน้อย
อืม
เออ
เราช่วงที่เราถ่ายเนี่ย1 ชั่วโมง
เออ
เราโอเค
เออเข้าใจ
แล้วมันนุ่มพี่แม่จ้ะ
อืม
เออก็จริงเออ
มันนุ่ม แล้วใส่สบายแล้วอย่างน้อยพี่ว่า
เออเออ
พี่เนี่ยเคยเป็นท่อปัสสาวะอักเสบไงพี่แม่
ค่ะค่ะอ๋อเพราะอั้นไว้
อันอืม
ถูกเรามีประสบการณ์เรื่องตรงนั้นตั้งแต่เรามีตรงนี้ปุ๊บเรามีตัวนี้มาเราสบายใจนึกถึงความปลอดภัย
อืม อืม อืมอืม
รักษาสุขภาพตัวเองไว้ก่อน
จริง
อืม
จะช่วยได้
พอพี่เจออันนี้ปุ๊บได้ลองใช้ปุ๊บปั๊บอ้าวคุณคะปุ๊บปั๊บรับโชคก็คือได้เป็น brand ambassador เขาด้วยอีก
ใช่โดย
ถ่ายโฆษณาเขาอีก
ใช่ตอนที่เขาติดต่อมานะคะเพราะว่าเขาเป็นมืออาชีพด้านนี้ แต่ก็ยินดีค่ะที่จะร่วมงานกับเขาค่ะ
เออ
โดยที่เราใช้อยู่เราให้คุณแม่เราใช้แล้ว
อ่า
อ
เราก็ใช้อยู่
อ่า
ืม
ก็โอ้โห happy
อ่า
ก็เขาเชิญมาเป็น ambassador เราก็
เออ brand ambassador นะ
อืม
เดี๋ยวพี่ต่ายเล่าถึงตอนไปถ่ายโฆษณาหน่อยเป็นไงคะเบื้องหลัง
ตัวโฆษณาเราก็จะเป็นเราเป็นคนแนะนำ
ค่ะ
เหมือนว่าเราเป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องตรงนี้แล้วไปแนะนำให้กับผู้สูงวัยคนที่มีปัญหา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า
ว่าคุณถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้คุณควรจะใช้ตัวนี้นะคะจะช่วย
อืม
อ๋อ
คุณได้แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะได้ใช้ชีวิตตามปกติที่คุณเคยใช้
เออ
บางคนพ่อแม่ไง
อืม
ใช่
เขาแบบเคยไปไหนมาไหนกับลูกได้แล้วด้วยตอนหลังเขาอันไม่อยู่
เออเออ
อืม
เขาก็มีความรู้สึกว่าเป็นภาระกับลูกๆไงเขาก็ไม่กล้าจากบ้านก็จะ
เออ อ๋อเขาก็เลยไม่กล้าออกจากบ้านโอ
ใช่
้
อืมอืมอืม
พี่
เออ
จะในหนังโฆษณาจะเป็นแบบนั้นพี่แนะนำ
เออ พอได้ใส่อย่างนี้ก็ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบ happy กันนะเนาะ
ใช่ ใช่ใช้ชีวิตปกติเขาจะไปไหนก็ได้แล้วนี่เขาก็ happy แล้วอะ
ใช่ เออ
และ Certainty เนี่ยเขามีหลายรุ่นนะคะตามอาการและทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมี Air Dry เทคโนโลยีใส่แล้วเนี่ยแห้งสบายลดแบคทีเรียลดกลิ่นด้วยค่ะถ้าท่านใดนะคะสนใจดูตามห้างสรรพสินค้าหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ
อ่า ค่ะค่ะ
ช่องทางออนไลน์ต่างๆได้อยากจะทดลองใช้สามารถติดต่อรับตัวอย่างทดลองใช้ได้ที่
อ่ะ
Facebook Certainty Club นะคะหรือ Line แอดนะคะ Certainty Club ได้เลยค่ะ
ไปทดลองกันก่อน
ใช่
นะจะได้รู้ feel
ขอบคุณสำหรับทุกเคล็ดลับดีๆในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต่ายมากๆที่มาร่วมแซบกับเราค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะพี่ต่ายขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้านะคะ H&M ค่ะ Lean Around นะคะ และเครื่องประดับจาก Sunshine ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรา3แซ่บคงจะต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันได้ใหม่วันอาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้